เจริญพรญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังวันนี้ วันพระเราชาวพุทธของเราก็ทำหน้าที่ ละจากการทำบาปทางกายทางวาจาทางใจมันสร้างคุณงามความดีคิดดีพูดดีทำดี ทำจิตใจของเราให้ใสสะอาด บริสุทธิ์โยมเราไม่อยู่กิน บุญเก่า เราเพิ่มพลังงานเพิ่มบารมีให้กับตนเองค่อยๆทำค่อยๆ สั่งสมโยมให้มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตามีความรักมีความปรารถนาดีและ ให้อภัยซึ่งกันและกันการให้การแบ่งปันเป็นการสื่อสารที่ ดีที่สุดให้ความสำคัญ ให้เกียรติ ให้กำลังใจทั้งทางโลกทางธรรม ต้องการกำลังใจหมดโยม กำลังใจจากคำพูดกำลังใจจาก ความอ่อนน้อมถ่อมตนทางกายทางวาจา ทางใจทุกคนทุกท่านก็ต้องการกำลังใจ ญาติธรรมก็ใช้ชีวิตด้วยสติด้วยปัญญาไม่ประมาทในบุญไม่ประมาทในการ สร้างคุณงามความดีบุญบริสุทธิ์ เจตนากำลังให้ ตอนให้ หลังให้นึกถึงบุญ ตั้งใจเต็มใจ ปลื้มอกปลื้มใจวันนี้วันพระ เรามาสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตนเองด้วยการสะสมบุญนำสุขมาให้ ด้วยจิตใจเป็นทานวาจาเป็นทานดวงตาเป็นทานใบหน้าเป็นทาน มีจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ก็ ขออนุโมทนาญาติโยม ญาติธรรม ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา พิวาทนาเสเลสเนจางวัฏฏาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะ ลัง สุขกายสุขใจ จะเริญพร